สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับอาจารย์จอยนะครับหรือว่าพอจอยนะครับเลขตารางนะครับ ที่เป็นไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน สิเป็นไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตารางของพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะ เพิ่นมักจะให้ต้องงวดเพิ่นให้เป็นบนอย่างเดียวนะคะ บางงวดกับเขาสองโตบางงวดกับเขาสามโตบางงวดกับเขาตะเลขวิ่งกับว่าเป็นหยังนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดที่ผ่านมาพอแล้วให้เป็นแบบนี้นะคะ เลขตารางของเพิ่นนะคะ เพิ่นให้เลขตารางมีเลขคู่มีศูนย์มีสี่มีหกนะคะ มีหนึ่งมีสามมีเก้านะคะ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นให้เป็นบนอย่างเดียววิ่งสามกับหกเน้นที่เลขสามเลขออก ห้าสามนะคะ เพิ่นให้สามหนึ่งสามเก้าหกศูนย์หกสามนะคะ เน้นที่สามหนึ่งกับหกสามเลขออกห้าสามเฉียดไปแต้มเดียวนะคะ เป็นบนอย่างเดียวนะคะนะคะ เพิ่นก็ให้แบบนี้นะคะให้ต้องงวดโค้งสุดท้ายกับบ่มีนะคะ ส่วนมากของพ่อแล้วเนี่ยโค้งสุดท้ายจะเป็น เป็นความฝันนะคะ ถ้าบ่มีความฝันก็จะบ่มีโค้งสุดท้ายจะมีคลิปเดียวจบปล่อยต้องงวดตลอดนะคะ ของแนวทางของพ่อจ้อยนะคะงวดนี้พ่อแล้วก็หายมาแล้วนะคะหายมาแล้วจะเป็นตัวใดนะคะ เป็นบนอย่างเดียวจะเป็นตัวใดเลขตารางของพ่อจ้อยให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยงวดวันที่ สิบหก สิงหาสองห้าหกหกนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับผมไอ้อัดคลิปไปเนี่ย
ตั้งกล้องแล้วค่ะ พ่ออยุไสค่ะ พ่อสะดวกบ่
กำลังจะไป ข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวพอเป็นหยังเดี๋ยวพ่ออยู่เฮียนนี่นะ
ค่ะ
เอาเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนนทิยาพารวยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เลขวิ่งของพ่อรู้สึกว่าจะ มาสามเต็มเต็มเลย แต่ว่าเลขจับคู่พ่อให้หกสามเชือดไปแต้มเดียวเลขออกหาสามเอาไหมค่ะ เอาไหมพ่อโชคดีอยู่อะค่ะ
อันสามตัวนั้นก็โชคดีต้องวันนี้สามตัวก็อันล่าสุดก็ซื้อสี่หกสามชุดเดียวเนี่ย
อืมออกสี่หาสามโอ้เสียดาย
ออก สามเนาะมันก็ได้
ค่ะ เอาไหมค่ะพ่อเอาไหม ดวงมาบ่ทันได้หนูก็บ่ได้คือกันค่ะหนูก็ซื้อ ซื้อ เลขซื้อตั้งหาหาหาสามก็ซื้อบ่มัก
เห็นนนนี่ย่าว่า ที่แรกก็น้องพ่อจำได้อยู่ว่า นนทิยามักศูนย์หนึ่ง
แม่นศูนย์หนึ่งหนูก็ซื้อ ศูนย์หนึ่งอ่ะซื้อซื้อเลขเลขมีศูนย์อ่ะซื้อศูนย์หนึ่ง เลขเบิ้ลน่ะซื้ออยู่หาหาแปดแปดนะ อันเลขหนึ่งหนึ่งบ่ได้เอาเข้าหูเลย
ครับผม
<laughs> บ่มักเลขสิบเอ็ด
โอ้ยน้องสิถือหวยนะกันออกมันซ้ำเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเลขกับวิเขาวิรุธค่ะอานนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผมจับตารางนี่ครับเลขคู่ครับเด่นสี่หกแปด
ค่ะ สี่หกแปดค่ะ
เลขคี่มีหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าค่ะ
ครับสองตัวมาตัวเด้อนนทิยาสี่กับเก้าครับ
สี่กับเก้าค่ะ
ครับพ่อที่ให้ สองตัว ชุดเด่นเลขสองชุดและชุดกันสองชุดเนาะ
ค่ะเอาเลขเลขวิ่งนี่วิ่งวิ่งบนหรือวิ่งล่างค่ะพ่อ
บนอย่างเดียวครับผมของพ่อผมอย่างเดียวนะ
อ๋อวิ่งบน บนอย่างเดียวนี่เลขสี่กับเลขเก้าเน้นตัวได้ค่ะ
เน้นสี่ครับ
อย่างเดียวนี่เลขสี่กับเลขเก้าเน้นตัวได้ค่ะ
เน้นสี่ครับผม
เน้นที่เลขสี่ เป็นบนอย่างเดียว
เป็นเลขชุดเนาะ
ค่ะ
ชุดมีหนึ่งสี่หนึ่งเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งเก้าค่ะ
ครับผมชุดร่องได้ชุดกันมีเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปด เจ็ดเก้าค่ะ
ครับสามตัวให้สองชุดครับให้หกหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งเก้า
หกหนึ่งสี่ แปดหนึ่งเก้าพอเน้นชุดได้ค่ะเลข
หกหนึ่งสี่ได้นนทิยา
เลขสามตัวเน้นหกหนึ่งสี่
ครับผมสองตัวไปหนึ่งสี่ชุดเดียวครับผม
เมื่อแล้วมันมาค่ะพ่อ
ก็นี่นะครับผมข้างบนอย่างเดียวครับ
เอาเดี๋ยว หนูเขียนกันบนอย่างเดียว อ้าวหนูทวนจักน้อยหนึ่ง
ครับผม
ค่ะแนวทางของพ่อจอยงวดวันที่สิบหก สิงหาสองห้าหกหกพ่อให้เลขตารางมีสี่มีหกมีแปด มี หนึ่งมีเจ็ดมีเก้า เลขวิ่งเลขเด่นมีสี่กับเก้าเน้นที่เลขสี่จับคู่ให้ หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเลขสองตัวพ่อเน้นหนึ่งสี่หางเดียว สำหรับเลขสามตัวพ่อให้มาหกหนึ่งสี่ แปดหนึ่งเก้าเน้นที่หกหนึ่งสี่เป็นบนอย่างเดียวตรงกันปะคะพ่อ
ตรงกันครับนนทิยาครับผม
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อจ้อยหรืออาจารย์จ้อยนะคะพ่อเรามักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะเลขเราก็บ่หลายโตนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็มักจะเอาเลขตารางของพ่อไปซื้อนะคะเพิ่นก็โชคดีเป็นประจำนะคะตัวเลขก็มีเขามีรุดนะคะถ้าบ่เขามันก็จะแต้มหนึ่งนะคะอย่างงวดที่ผ่านมานี่พ่อเราให้ หกสามเลขออกห้าสามนะคะเลขวิ่งเพิ่นก็ให้เลขสามเป็นตัวเด่นเลขหกเป็นตัวรองนะคะเลขก็มาหาสามนะคะ ถ้าผู้ใดซื้อเป็นรูดนี่ก็คิดว่าน่าจะโชคดีนะคะเพราะว่าเลขของพ่อแล้วเป็นบนว่ามันเลขล่างนะคะแล้วนี่ย่าอาจจะอธิบายอีกรอบนะคะเลขตารางของพ่อจ้อยนะคะ ตารางของพ่อเพิ่นจะให้เลขคู่มีสี่มีหกมีแปดนะคะ มีสี่มีหกมีแปด เอ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สามารถจับเองได้นะคะแล้วเลขคีกเพิ่นให้หนึ่ง เจ็ดเก้านะคะแล้วเพิ่นก็จับคู่ให้นะคะเลขเด่นเลขวิ่งนี่มีสี่กับเก้านะ วิ่งบนเน้นที่เลขสี่เลขสองตัวพอแล้วให้หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเน้นที่เลขหนึ่งสี่นะคะสำหรับ ชุดร่องนะคะชุดร่องก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนะคะเลขสามตัวเพิ่นให้มาสองชุดคือหกหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งเก้าตัวเน้นเน้นคือหกหนึ่งสี่ที่นนทิยาวงไว้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเป็นบนอย่างเดียวนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะเพราะว่าพ่อแล้วมักจะให้ต่องวดถ้าเพิ่นฝันนะคะถ้าพ่อแล้วฝันก็จะมีคลิปโค้งสุดท้ายนะคะถ้าบ่ฝันนี่จะมีคลิปเดียวโค้งเดียวจบนะคะแนวทางของพ่อจอยนะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะสุขๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ
ครับกับวางมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อจอยและอาจารย์จอยนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อจอยและอาจารย์จอยนะครับ เลขตาราง ให้บนอย่างเดียว งวดวันที่สิบหก สิงหาคมหกหกนะครับ เลขตารางมันก็เลขคู่มันก็ให้สี่ หก แปดนะครับ เลขคี่ก็มีหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ เพิ่นวิ่งให้ก็มีวิ่งสี่ กับเก้านะครับวิ่งบนนะครับ จับคู่ให้นะครับจับคู่ก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ มันก็ตัวเด่นในหนึ่งสี่นะครับสำหรับเลขสามตัวก็มีหกหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งเก้านะครับ บนอย่างเดียวนะครับเพิ่นก็เน้นให้หกหนึ่งสี่นะครับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ